ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ บรรดาผู้มีบุญญาธิการ มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศล มีโอกาสได้ทำทานรักษาศีล มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติฟังธรรมเพื่อให้เกิดบุญเกิดสติเกิดปัญญา อันเป็นของประเสริฐ อันเป็นของบริสุทธิ์ อันเป็นของที่พระพุทธองค์ได้สรรเสริญ บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลาย หากได้มาเกิดบนโลกใบนี้แล้ว มีโอกาสได้บำเพ็ญเพียรตามคำสั่งสอนที่พระพุทธองค์นั้นได้ประพฤติปฏิบัติอริยสาวกทั้งหลายทั้งปวง ได้บำเพ็ญเพียรมา ก็ถือเป็นการเคารพเป็นการศรัทธา ถือเป็นการบูชาอันสูงสุด การปฏิบัติของบรรดาสรรพสัตว์มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นไปตามคำสั่งสอนก็เกิดความพอใจ เพราะพระพุทธเจ้านั้น ได้บำเพ็ญเพียรมาด้วยความยากลำบาก ด้วยเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะแลกมาซึ่งแสงสว่างอันเป็นการตรัสรู้เป็นธรรมะ และธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้นั้นก็เป็นไปเพื่อสัตว์โลก ไม่ได้เป็นไปเพื่อตนเอง ไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับ <coughs> ความผาสุกที่ตัวเองอยากจะได้รับเป็นไปเพราะความเมตตา เพราะบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดนั้น เป็นผู้ที่จะต้องตกต่ำ เป็นผู้ที่จะต้องเสียหาย เป็นผู้ที่จะต้องมืดบอด เป็นผู้ที่จะต้องทุกข์ทรมาน เพราะเราไม่รู้ความจริง เมื่อไม่รู้ความจริง เราก็จึงทำผิด เป็นอวิชชา เมื่อทำผิดแล้วผลแห่งการกระทำที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมก็จะส่งผล จะช้าหรือจะเร็ว จะมากหรือจะน้อย ก็เป็นสิ่งที่จะต้องติดตามบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงไป ซึ่งพระพุทธองค์นั้นก็ได้ให้สติให้ข้อคิด ให้ความรู้ให้ความเข้าใจว่าเราทั้งหลายอย่าได้ประมาทการมาเกิดบนโลกใบนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่หลอกล่อเราที่เป็นผู้ปิดบังความจริงของชีวิตและความจริงที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ ดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายก็จึงถูกอวิชชาก็จึงถูกกิเลสทั้งหลายทั้งปวงครอบงำให้ไปหลงไหลผูกพัน และจนกระทั่งถึงเป็นผู้ที่ได้แสดงอาการที่ผิดพลาด เรื่องของคำพูด เรื่องของการกระทำทางร่างกาย เรื่องของจิตใจที่เรียกว่าเป็นกรรมออกมาจากกายวาจาใจ อันเกิดจากการที่มีความโกรธ มีความโลภ มีความหลง และก็เป็นที่มาแห่งความเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้น บัดนี้พระพุทธองค์นั้นได้อยากได้เป็นผู้ปรารถนาที่จะให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้เข้าถึงธรรม ด้วยการรู้แจ้งเห็นจริงว่าเรานั้นมาเกิดบนโลกใบนี้ แท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้เป็นครั้งแรกครั้งเดียวที่เคยมาเกิด เราเกิดกันมาซ้ำซากไม่จบไม่สิ้น เรามี ประสบการณ์ในการเวียนว่ายตายเกิดมายาวนาน เรียกว่ามากมายมหาศาล หาจุดเริ่มต้นไม่ได้ หาจุดจบไม่พบ ก็เพราะว่าเราทั้งหลายทั้งปวงนั้น เป็นผู้มีอวิชชาไม่สามารถที่จะจดจำเรื่องราวต่างๆได้ว่าเราเคยมีสถานะมีสภาวะอย่างไร แต่ในที่สุดทุกคนที่มาเกิดนั้นก็จะมีสถานะมีสภาวะก็คือความแก่ ความเจ็บ ความพลัดพราก ความผิดหวัง ความทุกข์ ความทรมาน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นประจำทุกตัวตน และนั่นก็คือความทุกข์ ซึ่งเราก็จะต้องเจอในอนาคตอย่างไม่สามารถที่จะหลบเลี่ยงได้ นั่นก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าอยากจะบอกอยากจะเตือน ว่าเราทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมาเกิดแล้วอย่าได้ลืมสิ่งที่เราได้ตั้งจิตตั้งปณิธานไว้ว่าหากมีโอกาสมาเกิดอีก เราจะขอทำคุณงามความดี เราขอที่จะประพฤติปฏิบัติเรียนรู้ ขอที่จะกำจัดอาสวะกิเลส ขอที่จะทำให้ตัวเองนั้นพ้นจากวงวงจรวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดออกจากวัฏสงสาร นี่ก็คือสิ่งที่ทุกตัวตนนั้นได้พูดได้คิดได้ กระทำกันมา เหตุที่ต้องพูดต้องคิดและได้กระทำมานั้น เราทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้ที่สูญเสียมาแล้วในอดีต และบางคนก็เป็นผู้ที่ถูกชดใช้กรรมอยู่ในนรก อยู่ในสถานะแห่งเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งความทุกข์ยากลำบากนี้ก็ถาโถมเข้าใส่จนกระทั่งเป็นผู้ที่ยอมจำนนว่าการเวียนว่ายตายเกิดและความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่ทรมานเรามามากมายมหาศาล หากเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้มีโอกาสมาเกิดอีกก็จะขอตั้งใจบำเพ็ญเพียรจะทำแต่คุณงามความดีจะไม่ทำบาปทำกรรมอีกแล้ว แต่ครั้งคราที่มาเกิดแล้วก็กลายเป็นผู้หลงลืม กลายเป็นผู้ขาดสติ กลายเป็นผู้ถูกกระแสแห่งทางโลกทั้งหลายทั้งปวง ได้ครอบงำและพัดพาลงไปสู่ที่ต่ำ เราจึงมีแต่ความโลภ เราจึงมีแต่ความโกรธ เราจึงมีแต่ความหลง เราไม่มีสติ เราไม่มีปัญญา ไม่รู้ตามความเป็นจริง นั่นก็เป็นด้วยอวิชชา พระพุทธองค์เน้นยามที่มาเกิดก็ยังไม่ได้สามารถจำเรื่องราวของตนเองได้เลย เพราะพระพุทธองค์นั้น ไม่รู้เรื่องราวในอดีตของตนเองจนกระทั่งได้บำเพ็ญเพียรในวันวิสาขบูชานั้นก็เป็นวันตรัสรู้ที่รู้ว่าเรานั้นเคยเกิดมามากมายยาวนานมหาศาล เราก็เคยเป็นทั้งพรหมเป็นทั้งเทวดา เป็นทั้งมนุษย์ เป็นทั้งสัตว์เดรัจฉาน เป็นทั้งผู้ที่อยู่ในนรกหมกไหม้นั่นก็คือการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์เมื่อได้รู้ตามความเป็นจริงในวันที่ได้ตรัสรู้ก็จึงรู้ว่าสิ่งนี้ทรมานเรามากมายมหาศาลและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าที่จะต้องหาทางที่จะยุติและจะต้องหลีกหนีไปให้ได้นั่นก็เป็นสิ่งที่ค้นพบในยามที่ตัวเองนั้นได้ตรัสรู้ก็จึงรู้ว่าบัดนี้ไม่ควรจะทำบาปทำชั่วไม่ควรที่จะให้กิเลสทั้งหลายทั้งปวงเข้าครอบงำจิตใจเมื่อพระพุทธองค์นั้นได้เป็นผู้รู้ความเป็นจริงว่าอดีตของตนเองนั้นยาวนานมากมายมหาศาลดังที่เราได้รู้เรื่องราวต่างๆนั้นที่พระองค์ก็เคยเป็นช้างเป็นลิงเคยเป็น สรรพสัตว์ทั้งหลายนาคหรือจะเป็นผู้ที่เคยตกนรกหมกไหม้เป็นผู้ที่อยู่ในอบายภูมินั่นก็คือสิ่งที่พระองค์นั้นก็รู้ซึ้งว่ามันมีความทุกข์ความทรมานมีความยากลำบากและในที่สุดก็รู้ว่าตัวเองนั้น ได้เข็ดหลาบต่อการสร้างเวรสร้างกรรมจึงได้เปลี่ยนพัฒนาตนเองจนกระทั่งเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมแต่ถึงเป็นเทพดาเป็นพรหมได้เสวยสุขก็ยังรู้ว่าตัวเองนั้นไม่สามารถที่จะครอบครองความสุขได้ตลอดถาวรก็จึงเป็นผู้ปล่อยปละละเลยในที่สุดก็จึงหมดบุญหมดกรรมหมดบุญหมดบารมีก็ต้องตกมาลงบนโลกใบนี้อีกเพราะทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเป็นวาระใครก็ตามที่เคยอยู่บนสวงสวรรค์ใครก็ตามที่เคยเสวยสุขก็จะมีวาระเหมือนกับมีเงินมีทองอยู่ในธนาคารก็ใช้ไปตามอัธยาศัยตามอำเภอใจในที่สุดเงินที่ใช้ไปก็จะล่อยหลอเราก็จะกลายเป็นคนไม่มีเงินสุดท้ายก็จะกลายเป็นคนจนนั่นก็เป็นเพราะว่าไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อเนื่องก็กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกชาติใดชั้นใดมาเจอสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเองขาดสติหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินก็จึงกลายเป็นผู้ที่จะต้องอยู่ในอบายภูมิอีกไม่จบไม่สิ้นดังนั้นเมื่อรู้ตามความเป็นจริงแล้วก็จึงเข้าใจและเบื่อหน่ายว่าเรานี้ควรจะยุติได้แล้วที่จะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดก็จึงรู้ว่าเราทำกรรมอะไรไว้ที่จะทำให้เราจะต้องไปเกิดเป็นอะไรบ้างนั่นก็คือสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ก็รู้หนทางว่าบัดนี้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีโอกาสจะไปในทิศทางต่างๆนั้นก็เกิดจากการกระทำของตนเองบางคนนั้นมาเกิดบนโลกใบนี้ก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียรทำความสงบทำสมาธิเป็นผู้มีฌานก็จะเกิดเป็นพรหมอยู่ในชั้นตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นยี่สิบอยู่ที่สถานะและการบำเพ็ญเพียรในแนวทางไหนนี่ก็สิ่งที่พระพุทธเจ้าก็เคยได้ไปมาหมดแล้วพระพุทธองค์ได้รู้ว่าคนใดทำประโยชน์ทำบุญทำกุศลที่จะทำให้ตัวเองนั้นไปเป็นเทวดาทั้งหกชั้นชั้นหนึ่งชั้นใดด้วยอุปนิสัยด้วยพฤติกรรมด้วยการกระทำอย่างไรนี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธองค์ได้รู้ว่าบรรดามนุษย์ที่ตายไปแล้วจะไปเป็นเทพเป็นเทวดานั้นก็ด้วยพฤติกรรมและการกระทำอย่างไรนี่ก็เป็นสิ่งที่ได้รู้และรวมกระทั่งถึงใครก็ตามทำอะไรผิดทำพลาดจะต้องไปอยู่ในนรกพระพุทธองค์นั้นจึงสามารถลงไปดูรายละเอียดในนรกได้รู้ว่ามีทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ขุมเป็นขุมที่ ทุกข์ทรมานยิ่งยวดเป็นสิ่งที่กาถูกทำลายทำลายถูกลงโทษอย่างไม่มีวันยุติไม่มีวันจบสิ้นจนกระทั่งเวลายาวนาน สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้เกิดความปลงสลดสังเวชว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเมื่อตายไปแล้วส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ในนรกกันเพราะเหตุมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นผู้ผิดศีลทั้งห้าเป็นผู้เข็นฆ่าเป็นผู้ทำร้ายทำลายเป็นผู้ไม่เกรงกลัวบาปและอายต่อบาปมนุษย์นั้นมีแต่ความโลภมีแต่ความอยากได้มีแต่การคดโกงมีแต่การฉวยโอกาสนี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำให้ตกนรกมนุษย์นั้นเป็นผู้ที่มีความมัวเมาในกามคุณในเรื่องของความรักไม่มี ศีลไม่มีธรรมไม่มีสัจจะไม่มีความถูกต้องยุติธรรมเอาแต่อารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งไม่รู้ถูกไม่รู้ผิดขอให้มีความต้องการก็จะต้องสนองความต้องการนี่ก็คือสิ่งที่ต้องไปตกนรกหมกไหม้ไป ขึ้น ต้นงิ้วต้นกระทะทองแดงทั้งหลายทั้งปวงนี่พระพุทธองค์นั้นเป็นคนตรัสไม่ใช่เรามาแต่งกันเองไม่ใช่เรามาคิดกันเองเพราะพระพุทธองค์นั้นไม่เคยโกหกใครรู้ตามความเป็นจริงว่าสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงทำผิดทำบาปอะไรไปแล้วก็จะต้องได้รับกรรมอย่างไรบ้างคนที่ใช้วาจาทิ่มแทงคนที่ใช้วาจาหยาบคายคนที่ใช้วาจา ทำร้ายทำลายทำให้เกิดการแตกแยกดูหมิ่นทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็จะต้องถูกลงโทษด้วยการที่จะทำให้เป็นคนบ้าเป็นคนใบ้ไม่สามารถพูดจาอะไรได้เป็นคนพิกลพิการเป็นสิ่งที่เราก็ ได้รับรู้จากคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่มาขู่ไม่ใช่มาทำให้หวาดกลัวแต่เป็นความจริงที่ต้องบอกว่าเรานั้นจะต้องไปเจอกับเหตุการณ์ใดๆบ้างหากเรากระทำในสิ่งที่ผิดและสิ่งที่พลาดพระพุทธองค์ก็ได้ตักได้เตือนว่าบรรดาบุคคลที่มัวเมาได้ดื่มสุราทำตัวเองให้ขาดสติทำตัวเองให้เป็นที่ เดือดร้อนของชาวบ้านเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีพวกนี้ก็จะถูกน้ำกระทะทองแดงก่อเข้าปากเข้าคอจนกระทั่งเป็นผู้ที่พิกลพิการเป็นผู้ ทุกข์ทรมานสติปัญญาฟั่นเฟือนนี่ก็เป็นเหตุแห่งการกระทำซึ่งพระพุทธเจ้าก็ ปรารถนาที่จะให้สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่ต้องไปทุกข์ทรมานไม่ต้องไปยากลำบากสำหรับคนที่มีความโลภมีความอยากได้ไม่จบไม่สิ้นพวกนี้ตายไปแล้วก็ไปเป็นเปรตมีแต่ความหิวกระหายเป็นอสุรกายเป็นผู้มีความเจ็บปวดทุกข์ทรมานไม่สามารถดื่มไม่สามารถกินตามที่ปรารถนาแต่ความหิวและความกระหายนั้นก็ติดตัวติดใจอยู่ตลอดเวลาเป็นความยากลำบากที่จะได้มีโอกาสเสวยสุขทำให้เกิดความ อิ่มน้ำสำราญเหมือนกับที่เราได้รู้ว่าเปรตทั้งหลายทั้งปวงก็คอยที่จะติดตามมนุษย์ที่จะส่งสัญญาณบอกกล่าวว่าบัดนี้หิวเหลือเกินญาติทั้งหลายเห็นใจกันหน่อยพยายามส่งบุญส่งกุศลไปให้หน่อยจึง ส่งสัญญาณมาเป็นเสียงเสียงนั้นมนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เขาพูดอะไรแต่เป็นเสียงที่น่าหวาดน่ากลัวเป็นเสียงที่ทำให้เกิดการผวาเพราะเราไม่รู้ว่าโลกวิญญาณเป็นยังไงแต่เขาก็เป็นผู้ที่จะต้องพยายามสื่อสารว่าบัดนี้เธอเป็นลูกของฉันเธอเป็นหลานของฉันเธอเป็นสามีของฉันเธอเป็นพ่อเป็นแม่ของฉันเป็นพี่เป็นน้องของฉันฉันเดือดร้อนเหลือเกินฉันเป็นผู้ทุกข์ทรมานไม่มีใครที่จะพอพึ่งพาได้นอกจากเธอเท่านั้นก็จึงกลายเป็นดวงวิญญาณมาติดตัวติดตามมาส่งสัญญาณรวมกระทั่งถึงมาทำให้เข้า อยู่ในร่างในกายเพื่อให้ส่งสัญญาณว่าเกิดความทุกข์ทรมานเจ็บปวดลูกหลานญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงบางคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมเราถึงจะต้องเจ็บนู่นเจ็บนี่ทำไมเราถึงต้องมีอาการฟั่นเฟือนเราถึงมีความทุกข์ยากลำบากเพราะดวงวิญญาณนั้นอยู่ในฐานะของคนพิกลพิการดวงวิญญาณนั้นอยู่ในฐานะของความยากลำบากดวงวิญญาณนั้นไม่ได้เป็นผู้ที่มีความปกติมีสุขดวงวิญญาณนั้นมีแต่ความเร่าร้อนดังนั้นจึงเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะต้องเข้ามาสิงสู่เข้ามา สื่อสารให้กับบรรดาลูกหลานและบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับรู้ว่าได้โปรดช่วยเราด้วยทีเพราะเราไม่มีโอกาสที่จะช่วยเหลือตัวเองแล้วเราไม่มีโอกาสที่จะบรรเทาตัวเองมีแต่บุญกุศลของบรรดามนุษย์ที่ได้ทำแล้วเผื่อแผ่มาให้ฉันบ้างเผื่ออุทิศส่วนกุศลมาให้ฉันบ้างฉันจะได้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากทรมานนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญสำหรับเรื่องของวิญญาณมนุษย์ก็เห็นเป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องน้อยเพราะไม่เห็นตัวไม่เห็นตนแต่แท้ที่จริงแล้วตัวเองก็จะต้องกลับไปอยู่ในฐานะนี้อย่างแน่นอนเพราะเรานั้น ไม่ได้มีบุญไม่ได้มีกุศลไม่ได้มีอะไรติดตัวไปเลยมีแต่บาปที่สะสมกันตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตายเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสที่สร้างบุญสร้างกุศลก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้คนที่ตายที่เกี่ยวข้องกับเรานั้นได้พ้นทุกข์เป็นความเมตตาเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นอย่าได้มัวเมาพระพุทธองค์นั้นได้เห็นว่าบรรดาบุคคลที่เพลิดเพลินสนุกสนานมัวเมาทั้งหลายทั้งปวงบุคคลประเภทนี้ตายไปแล้วก็เป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานนั้นไม่สามารถที่จะเข้าถึงธรรมได้ไม่สามารถที่จะแยกแยะเหตุผลได้ทำอะไรก็ตามสัญชาตญาณทำอะไรต้องการแต่ความอยากของตนเองเช่นอยากจะสมสู่ก็ไม่เกรงกลัวไม่เกรงใจไม่มีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นผิดศีลผิดธรรมไม่ใช่คู่เราก็เอาสนองตามอารมณ์เหมือนช้างทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเวลาตกมันแล้วก็จะฆ่าเจ้านายได้ฆ่าคนที่เกี่ยวข้องได้สรรพสัตว์ก็เป็นอย่างนี้ด้วยสัญชาตญาณไม่ได้เป็นความ คิดที่เกิดจากการไตร่ตรองเป็นเรื่องของความขาดสติบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่มัวเมาสนุกสนานเพลิดเพลินจากการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสทั้งหลายทั้งปวงบุคคลประเภทนี้จะต้องเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างแน่นอนนี่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเป็นคำสาปแช่งหรือเป็นผู้ที่กำหนดกฎเกณฑ์พระพุทธองค์นั้นก็ยังเป็นผู้ที่อยู่ในฐานะที่ต้องตกอยู่ในความยากลำบากเช่นกันแต่รู้ความเป็นจริงว่าเส้นทางของบรรดามนุษย์ที่จะต้องไปในภพภูมิต่างๆนั้นเกิดจากการกระทำที่มีแต่ความผิดพลาดเป็นอวิชชามีความโลภความโกรธความหลงดังนั้นพระพุทธองค์เห็นและสงสารบรรดาเมตตาอยากเมตตาบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ตื่นให้รู้ว่าเราอย่าได้ประมาทอีกไม่นานก็ตายแล้ว ตายแล้วจะไม่มีใครช่วยเหลือเราอย่าได้หวังพึ่งพาใครจงนำตัวเองนั้นให้พ้นจากความยากลำบากด้วยการเตรียมตัวสร้างบุญสร้างกุศลทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นผู้อย่าได้ทำบาปทั้งหลายทั้งทางกายวาจาใจให้เป็นผู้สะสมบุญบารมีให้ได้มากที่สุดเพื่อจะได้เข้าถึงธรรมได้เข้าถึงธรรมได้เข้าถึงสัจธรรมได้เข้าถึงความรู้แจ้งเห็นจริงเป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์เราทั้งหลายนั้นได้มาสู่สถานที่แห่งการบำเพ็ญเพียรสถานที่แห่งการเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเราได้มาเกิดใหม่แล้วเรื่องอดีตไม่สามารถแก้ไขได้ก็ขอให้ทิ้งไปเรื่องเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงนั้นที่เคยติดที่เคยทำมานั้นก็ถือเป็นบทเรียนที่เรานั้นไม่สามารถแก้ไขได้บัดนี้เรามาเกิดใหม่แล้วเรามาเป็นลูกพระพุทธเจ้าเราได้รับพระธรรมคำสั่งสอนซึ่งเป็นคำสั่งสอนที่ ไม่สามารถที่จะคัดค้านได้เป็นคำสั่งสอนที่มีประโยชน์เป็นสิ่งคำ เป็นคำสั่งสอนที่ทำให้เราเกิดความผาสุกและเกิดความเจริญเรานั้นไม่ต้องเชื่อใครนำคำสอนนั้นมาพิจารณาทีละข้อก็จะรู้ว่าเมื่อเราไม่เบียดเบียนสัตว์และเมื่อเราไม่ฆ่าสัตว์เราก็ไม่มีความเล่าร้อนในจิตใจร่างกายก็จะไม่เจ็บไม่ป่วยและเรานั้นเป็นผู้ที่ไม่ต้องทุกข์ลำบากที่จะถูกคนเข็นฆ่าทำร้ายทำลายเราไม่เข้าคดโกงใครเราก็จะไม่สูญเสียในเรื่องของทรัพย์สินเราก็จะไม่เป็นผู้จะต้องเดือดร้อนเหล่านี้มีความมั่นคงกับความรักที่ถูกต้องและถูกศีลถูกธรรมเราก็จึงไม่ต้องเปลี่ยนคู่เปลี่ยน <coughs> คนรักมากมายนั่นก็เป็นสิ่งที่เราตั้งมั่นอยู่ในศีลเราพูดจากับคนเขาอย่างดีพูดด้วยความเคารพพูดด้วยความเมตตาพูดด้วยความเห็นอกเห็นใจพูดด้วยความให้เกียรติคนทั้งหลายทั้งปวงก็จะพูดจากับเราเหมือนกับที่เราพูดจากับเขาผู้ใดก็ตามพูดจาที่ทำร้ายทำลายจิตใจเมื่อไปอยู่ที่ใดหนใดก็จะถูกคนนินทาว่าร้ายจะมีแต่คนสาปแช่งจะมีแต่คนพูดทำให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจนั่นก็เป็นผลแห่งการกระทำดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงอยากได้อะไรก็ต้องเป็นผู้กระทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่งามและเราก็จะได้เป็นผู้พ้นทุกข์ไม่มัวเมาไม่เป็นผู้ที่ขาดสติไปที่ไหนแล้วมีแต่คนศรัทธามีแต่คนเชื่อมีแต่คน <coughs> เมตตาเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ผิดพลาดมาแล้วในอดีตเป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้แต่เรียนรู้ได้ว่าไม่ควรกระทำมิฉะนั้นจะต้องตกนรกหมกไหม้อย่างแน่นอนก็เพียรที่จะ ไปนรกขึ้นไปบนสวรรค์ด้วยการทำคุณงามความดีการที่จะไปสวรรค์ได้นั้นพระพุทธองค์ก็ได้อธิบายว่าขอให้เป็นคนเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปอย่าทำบาปทุกชนิดไม่ว่ากายวาจาใจไม่ว่าบาปเล็กบาปน้อย ใดๆทั้งสิ้นทุกโอกาสพยายามที่จะยุติอย่าให้เกิดขึ้นและทำความดีตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะสะสมให้ตัวเองนั้นพ้นจากความยากลำบากทำจิตใจให้ผ่องใสเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญานี่ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สรุปง่ายๆอย่าทำความชั่วทุกประการด้วยกายวาจาใจให้ทำความดีทุกประการด้วยกายวาจาใจทำใจให้ผ่องใสเป็นคนมีสติมีสมาธิเป็นคนที่อยู่กับความเป็นจริงอยู่กับความร่มเย็นและจะไม่เป็นความทุกข์เป็นความทรมานอีกต่อไปบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้มาสร้างบุญสร้างกุศลได้พัฒนาตนเองได้เปิดชีวิตใหม่ที่เรานั้นจะต้องเห็นว่าพระพุทธเจ้านั้นชี้นำในทางที่เป็นประโยชน์เป็นสุขและเราก็ควรที่จะเลื่อนฐานะของตนเองจากบุคคลที่มัวเมาเพลิดเพลินมัวเป็นผู้ที่หลงไหลเป็นผู้ที่ชาวบ้านทั้งหลายทั้งคนใกล้คนไกลพากันรังเกียจพากัน <coughs> เบื่อหน่ายพากัน กุ้มอกกุ้มใจจากตัวเราก็เปลี่ยนเป็นคนดีให้คนทั้งหลายทั้งปวงเกิดความรักเกิดความศรัทธาเกิดความชื่นชมยินดีเทวดาทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เสด็จมาก็จะได้มาเกี่ยวข้องจะมาช่วยเหลือมาส่งเสริมสนับสนุนพาเราให้ทำในสิ่งที่ดีที่งามทำให้เรานั้นพ้นจากอันตรายพ้นจากความยากจนพ้นจากอุปสรรคพาให้เรานั้นได้มีโอกาสบำเพ็ญเพียรพาให้เรานั้นได้เจริญจนกระทั่งถึงเป็นผู้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดก็บัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงตายไปทุกวี่ทุกวันการตายไปนั้นก็ขอให้เป็น <coughs> การตายในเรื่องของสิ่งที่เป็นอัปมงคลและเราก็เกิดขึ้นทุกวันเมื่อทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาลืมตาขึ้นมาก็หมายความว่าเราได้เกิดใหม่แล้วในอีกวันหนึ่งก็จงทำความดีทุกวี่ทุกวันให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อที่จะได้พ้นทุกข์มิฉะนั้นจะต้องเป็นผู้ทรมานไม่จบไม่สิ้นต้องนึกเมตตาสงสารตัวเองบ้างจะเวียนว่ายตายเกิดอะไรกันมากมายขนาดนี้ไม่ยอมที่จะยุติเลยทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นมีแต่ความทรมานไล่ล่าเราแม้ในชาตินี้ก็ยังมีเวรมีกรรมติดตามมาทั้งเป็นเวรเก่าและก็เวรใหม่ที่เราทั้งหลายก็ขาดสติกันทุกวี่ทุกวันก็จะเป็นความทุกข์ยากลำบากเพราะฉะนั้นความทุกข์ยากลำบากความทรมานนั้นก็จะต้องเป็นเครื่องเตือนใจว่าขอให้ได้ยุติขอให้จบลงเราจะหาความสุขอันเกิดจากความสงบอันเกิดจากการทำลายกิเลสให้หมดสิ้นไปอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้กระทำนี้ก็จะได้เป็นประโยชน์เป็นปัจจัยทั้งในปัจจุบันและในอนาคตจะเปลี่ยนสถานะจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลเราทั้งหลายจงมั่นใจว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นอริยบุคคลอริยบุคคลนั่นก็คือบุคคลอันประเสริฐบุคคลที่บริสุทธิ์บุคคลที่จะไม่ตกนรกหมกไหมไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกต่อไปเป็นบุคคลที่บรรดาเทพเทวดาทั้งหลายพากันเคารพศรัทธาและบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะได้อานิสงส์ผลบุญจากการประพฤติปฏิบัติของเราก็บัดนี้พระพุทธเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นำพาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงได้มาเข้าสู่พระธรรมได้มีโอกาสได้ฟังธรรมสร้างบุญสร้างกุศลก็ขอให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ได้โปรดเมตตาประทานพรให้มนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวโหยมีความอัตคัดมีความมืดบอดมีความยากไร้มีความยากจนมีหนี้มีสินมีความทุรนทุรายมีความทุกข์กายทุกข์ใจอวิชชาสิ่งอัปมงคลคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกิณีอุบัติเหตุอัปมงคลอุปสรรคในชีวิตที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ในเวลานี้ขอให้มลายหายไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นของเรามีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสเป็นผู้มีบุญบารมีเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานและครอบครัวพร้อมด้วยบุญด้วยกุศลด้วยเงินด้วยทองด้วยเกียรติยศชื่อเสียงท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณมีดวงตามประเสริฐได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ